อันนี้เป็นรอบเดินเบาของเขาเหรอครับเนี่ย
สตาร์ทมันเนี่ยรอบสตาร์ท
อ๋อ
รอบสตาร์ทมีบางรถเนี่ยสตาร์ทเป็นร้อยรอบแล้วก็มีแล้วแต่โครงสร้างของไดสตาร์ทไงที่เขากำหนดเครื่องเครื่องก็ถูกกำหนดของมัน
ครับ ครับ อืม
ถ้ามันสมบูรณ์จริงๆมันต้องขึ้นมาอยู่ตรงนี้
มันขึ้นมานี่เลยใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
มันต้องขึ้นมาอยู่ไม่ต่ำกว่าโน่นหกหกกว่า อันนี้มันถือว่าน้อยไปนิด
ครับ
เนี่ยมันน้อยไปแล้ว
คือตอนนี้ไอ้ฝาเนี่ยมีปัญหา
เนี่ยชุดนี้ชุดนี้ เขาเรียกโรเตอร์เขาเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
โรเตอร์เสื่อมสภาพไปแล้ว
ครับ
เนี่ยมันมันรั่วเลยหน่อย ตรงนี้
เอออันนี้มันคืออันอันอันเดิม
ตัวเล็กหน่อย
อันเดิมจากจากรถมานะครับ
ใช่ เรายังไม่ได้เปลี่ยนนะ
อ๋อ
แต่เนี่ยมันดูเมื่อกี้เดี๋ยวมันเช็คดูดี
ครับว่ามันรั่วตรงไหน
มัน รั่วอีกว่าเนี่ยตรงนี้
ครับ
เพราะว่าเนี่ยนะอันนี้พลาสติกนะพลาสติกอันนี้เหล็ก
ครับ อ่า
เหมือนกันหมด
ครับ ที่ผมเอาไปล้างอาชีพอะเห็นเหมือนกับมันรั่ว รั่วแถวแถวฝั่งนี้แล้วก็รั่วตรงนี้
เดี๋ยวได้ อืมเนี่ยก็ดูนะอันเนี้ยตรงกลางเนี่ยก็เหล็กเหมือนกันนะ
ครับ
เป็นสายไฟมีสายมีดินกับไฟ
ครับ
สายไฟสองเส้นได้ไหม
ไอไอ solenoid นี่มันเหมือนกับไอ solenoid ที่ที่เตะในไดสตาร์ทอันเดียวกันไหมครับหรือคนละตัว
มัน หน้าที่ solenoid เวลามันทำงานคือ มันจะมีแรงดูดเนี่ยถ้ามีกระแสไฟดินกับไฟเข้ามาครบวงจรเปิดครบดูดก็เข้าไปอยู่อย่างนี้เวลา
อ่า ครับ
พอเวลาไม่มีเสร็จมันก็จะมีมีแรงถีบของสปริงออกมา
ครับ แล้วที่น้ำมันมันออกมันน้ำมันเข้าไปข้างในนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่น้ำมันมันอยู่ในนี้
อ๋อ
ในนี้มันเป็นน้ำมันมันหล่อขึ้นมาเงี้ยนะ
ครับ
เนี่ยโครงสร้างมันมันมันดูดิ ว่าตัวไหนคือตัวไหน
ครับ
ชิ้นส่วนมันใช้อะไรมั่งกว่าจะมาประกอบเป็นหนึ่งอันนะนะ
ครับ
นี่ตรงกลางมีไส้ทองเหลืองเลย
ครับ
เหล็กขึ้นมาเนี่ยนี่ก็จะมีการรั่วขึ้นมา เนี่ยตรงนี้เนี่ยเหล็กพลาสติก
ครับ
การสมานนานก็มันก็มีเสื่อมสภาพ
ใช่
ตรงนี้มันคันก็รั่วตรงนี้ก็มีคันก็รั่วตรงนี้เดี๋ยวต้องดูดีนะรั่วตรงไหนนี่
ครับ ครับ